เวลาแชร์เนี่ยถามว่าหนึ่งปกติเวลามี Facebook เราจะมี Facebook ปกติใช่ไหมเขาเรียกว่าบัญชีบัญชีหลักแล้วก็เพจเป็นบัญชี กลางเข้าใจป่ะเออแต่ ในบัญชีหลักคำถามคือเราอยากขายออนไลน์เนี่ยเราอยากทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยคำถามเลยคือเราทำตัวเองให้เป็นที่รู้จักมากน้อยแค่ไหนคำว่าเป็นที่รู้จักคืออะไรคุณรู้ป่ะ ใน Facebook อ่ะเรามีเพื่อนกี่คน แรกๆถ้าเราไม่ได้คิดที่จะไปทำธุรกิจออนไลน์ใช่ไหม เราไม่ตอนแรกเราไม่ได้คิดที่จะค้าขายใช่ไหมเราก็จะมีเพื่อนเพื่อนกี่คนแล้วเราก็ยังเป็นแค่กลุ่มเพื่อนเราจะยังไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะ จริงไหมพอเรายังไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยการค้าขายมันจะยากนะต้องใช้คำว่ายากเพราะอะไรมันจะมีเฉพาะกลุ่มเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในบน Facebook ของคุณนั่นแหละที่จะมาคอยกดไลค์กดแชร์กดสนับสนุนคุณเออเวลาคุณโพสต์นู่นนี่นั่นเพราะคุณก็จะมีเฉพาะเพื่อนแต่ถ้าเมื่อไหร่เราอยากทำออนไลน์เราอยากทำธุรกิจการค้าการขายออนไลน์เนี่ยเราต้องเปลี่ยนสถานะตัวเองเป็นบุคคลสาธารณะซึ่งสามารถให้คนสามารถกดติดตามคุณได้หรือสามารถให้คนกดแชร์คุณได้ เออตัวนี้เหมือนกันตัวเราก็ต้องสามารถแชร์ตัวเราได้ ถ้าเรารู้ว่าเราอยากจะขายออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์คำถามคือเรามีกลุ่มเพื่อนมากหรือน้อย ต้องใช้คำนี้นะเพราะถ้าคุณจะขายของอ่ะคุณต้องรู้กลุ่มเป้าหมายของคุณก่อน